วันอังคารที่ 8 มีนาคม 2022 หัวข้อ คิดผิด ข้อพระคัมภีร์ พระธรรมลูกาบทที่ 9 ข้อ 51 ถึง 56 กล่าวว่า เมื่อใกล้เวลาที่พระองค์จะถูกรับขึ้นไป พระองค์ตั้งพระทัยที่จะไปยังกรุงเยรูซาเล็ม และพระองค์ทรงใช้ผู้ส่งข่าวล่วงหน้าไปก่อน พวกเขาก็เข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่งของชาวสมาเรีย เพื่อไปจัดเตรียมให้พระองค์ แต่ชาวบ้านเหล่านั้นไม่ต้อนรับพระองค์ เนื่องจากตั้งพระทัยที่จะไปยังกรุงเยรูซาเล็ม เมื่อสาวกของพระองค์คือยากอบและยอห์นเห็นอย่างนั้น ก็ทูลพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงต้องการให้พวกข้าพระองค์ขอไฟจากสวรรค์ลงมาเผาผลาญพวกเขาไหม แต่พระองค์ทรงหันมาตรัสห้ามพวกเขา แล้วพระองค์กับพวกสาวกก็เดินทางต่อไปที่หมู่บ้านอีกแห่งหนึ่ง ชาวยิวกับชาวสมาเรียไม่ถูกกัน เมื่อผู้คนในหมู่บ้านทราบว่าพระเยซูกำลังมุ่งหน้าไปยังกรุงเยรูซาเล็ม คนเหล่านั้นก็ปิดประตูใส่พระองค์ พระองค์ไม่ได้รับการต้อนรับ ในสายตาของเขา พระเยซูคือศัตรู ยากอบกับยอห์นมีความสุขมากที่จะแสดงออกถึงท่าทีของเขา เขาต้องการจะสังหารคนเหล่านั้นด้วยไฟจากพระเจ้า เขารู้สึกว่าท่าทีของเขาเป็นสิ่งที่ชอบธรรมอย่างไม่ต้องสงสัย ท้ายที่สุดแล้วคนเหล่านั้นกำลังดูหมิ่นพระบุตรของพระเจ้า แต่พระเยซูไม่ได้เป็นแบบนั้น พระองค์ทอดพระเนตรไปที่หมู่บ้านและไม่ได้มองเห็นศัตรู แต่มองเห็นผู้คนที่ต้องได้รับความรัก ผู้คนที่ต้องได้รับความรอด การยกโทษ และการเอาใจใส่ดูแล พระองค์กำลังเสด็จไปยังกรุงเยรูซาเล็ม เพื่อสิ้นพระชนม์เพื่อคนเหล่านั้น ดังนั้นพระองค์จึงตรัสห้ามสาวกของพระองค์ และมุ่งหน้าไปหาที่หลับนอนในสถานที่อื่น ผู้คนคิดว่าเขาชนะอย่างไม่ต้องสงสัย ในบางแง่คนเหล่านั้นได้รับชัยชนะ ไม่มีชัยเหนือพระเยซู แต่เป็นการมีชัยในการได้รับพระเมตตาของพระองค์ คนเหล่านั้นได้รับอะไร ด้วยเหตุผลบางประการ และด้วยวิธีการบางอย่าง คนเหล่านั้นได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่ง ในอีกวันหนึ่ง เพื่อจะได้ยินเรื่องราวที่แท้จริง เกี่ยวกับท่านผู้หนึ่งที่เสด็จมาเยี่ยมเขา ซึ่งเป็นผู้ที่ทนทุกข์ สิ้นพระชนม์ และเป็นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะเห็นแก่เขา เพื่อว่าพระองค์จะสามารถเชิญชวนเขาให้เข้าไปสู่แผ่นดินของพระองค์ แล้วพวกเราล่ะ เมื่อเราโง่เขลามากพอที่จะปฏิเสธพระคริสต์ เราได้รับสิ่งใด เราได้รับในสิ่งที่ปกติเราไม่สมควรได้รับ เพราะพระเยซูทรงพยายามอย่างต่อเนื่อง พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเรียกอย่างต่อเนื่อง พระบิดาทรงมุ่งที่จะนำเรากลับบ้าน ผ่านทางพระเยซูพระบุตรของพระองค์ ผู้เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา คำอธิษฐาน พระบิดาที่รัก โปรดช่วยข้าพระองค์ให้ยินดีต้อนรับพระบุตรของพระองค์อยู่เสมอ ตามที่พระองค์ทรงเรียกให้ข้าพระองค์มาเป็นของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน